สวัสดีครับกลับมาพบกับผมและรายการ BTH Channel โดยบริษัทบ้านไทยโฮม วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่เลยครับ จังหวัดสุโขทัย ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับผม จังหวัดสุโขทัยนี้เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ และก็ขนบธรรมเนียมประเพณีมากมายนะครับผมทั้งวิถีการใช้ชีวิตต่างๆ มากมาย ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบ้านลูกค้าของเราอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนี้นะครับอำเภอสวรรคโลกนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันดีกว่า แต่ตอนนี้ผมขอไปสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับผมและตามผมไปเลยนะครับผม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลยอำเภอสวรรคโลกนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่สะพานสวรรค์วรนายกลำลึกนะครับผมเป็นสะพานที่จะเดินทางไปบ้านลูกค้านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปชมว่าเป็นยังไงบ้างแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาชมเลยครับเชิญเลย ครับผมในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับผมสำหรับบ้านลูกค้าหลังนี้เลยของเรานะครับผมเห็นภายนอกสวยงามไหมครับผมเดี๋ยวตามไปชมข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย พอเราเข้ามาถึงในตัวบ้านนะครับผมบ้านหลังนี้จะมีเนื้อที่ประมาณ121ตารางเมตรนะครับผมเป็นเนื้อที่ใช้สอยทั้งหมดของตัวบ้าน มีการปูกระเบื้องนะครับผมแล้วก็มีการทำฝ้าใต้ระดับของตัวบ้านนะครับผมจะเห็นว่า ฝ้าทุกตัวนี่มีลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยส่วนผนังห้องที่ลูกค้ากั้นตัวนี้นะครับผมจะเป็น ผนังอิฐมวลเบานะครับเราสามารถต่อเติมได้ทั้งตัวอิฐมวลเบาแล้วก็ตัวโครงสร้างเหล็กสามารถผสมผสานกันอย่างได้ลงตัวนะครับผมส่วนภายในห้องข้างล่างเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับผมตามผมมาเลย ครับพอเข้ามาส่วนของห้องแรกนะครับผมจะเห็นว่าห้องนี้ มีการกั้นผนังโดยใช้อิฐมวลเบานะครับผมซึ่งมาเป็นรอยต่อกับปูนซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างบ้านโครงสร้างเหล็กกับผนังปูนได้เป็นอย่างดีนะครับผมหลายท่านอาจสงสัยว่า สามารถเจาะติดยึดติดกับสิ่งของอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับสามารถยึดได้เลยทั้ง ทีวีทั้งแอร์นะครับผม ส่วนห้องนี้ลูกค้าสามารถใช้เป็นทำเป็นห้องประกอบอาหารห้องครัวหรือว่าห้องทานข้าวก็ได้นะครับเดี๋ยวตามผมมาชมอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นน่าจะเป็นห้องน้ำนะครับผมตามผมมาเลย ครับพอเราเข้ามาในส่วนของห้องน้ำนะครับผมจะเห็นว่ามีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งสำหรับอาบน้ำแล้วก็ทำธุระส่วนตัวนะครับผมสุขภัณฑ์ก็คือจะมีอ่างล้างหน้ามีชักโครกมีฝักบัวพร้อมที่จะใช้ได้เลยส่วนลายกระเบื้องตัวนี้นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ปกตินะครับผม มีความแข็งแรงทนทานและที่สำคัญประตู สามารถออกได้ทั้งสองฝั่งนะครับผมอีกฝั่งหนึ่ง สามารถออกเข้าไปจากห้องข้างนอกได้เลยนะครับผม ครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น 2 ของตัวบ้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันเลยดีกว่านะครับตกแต่งอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยเชิญเลยครับ ครับผมพอเข้ามาถึงในห้องนะครับอันดับแรกเลยห้องนี้จะกว้างประมาณ3 เมตรยาว5 เมตร 50รวมห้องน้ำนะครับผมจะสังเกตเห็นว่าสีภายในนะครับเลือกเป็นสีที่เป็นสีเย็นนะครับซึ่งตอนนี้อากาศภายนอกประมาณ 30-40 องศาเลยนะครับซึ่งร้อนมากแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกสีโทนนี้ออกมาเพื่อทำให้รู้สึกว่ามันเย็นขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการประตูระบายอากาศ จะเห็นว่าอากาศข้างในตอนนี้ครับมันถ่ายเทแล้วก็รู้สึกว่าเย็นกว่าอากาศข้างนอกนะครับส่วนพื้นจะเป็นการปูกระเบื้องนะครับ มีการปูกระเบื้องชั้น2สามารถเลือกลายได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเชิญเลย ครับพอเรามาถึงในห้องน้ำนะครับห้องแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับเอาไว้สำหรับอาบน้ำหรือว่าทำธุระส่วนตัวนะครับสุขภัณฑ์ก็คือมีทั่วไปก็คือมีอ่างล้างมือมีชักโครกแล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำนะครับ มีการเลือกใช้กระเบื้องตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับดีไซน์เลือกสีกระเบื้องต่างๆได้พร้อมเลยมีพัดลมระบายอากาศติดตั้งให้หมดนะครับผมสามารถ ใช้งานได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกห้องนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ครับจะสังเกตว่าเราเดินมาเนี่ยระเบียงตรงนี้จะกว้างประมาณ1 เมตรนะครับผมซึ่งสามารถเชื่อมกับห้องนู้นมาห้องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องนี้กันดีกว่าเนาะตามผมมาเลยครับ ครับพอเราเข้ามาส่วนห้องนี้นะครับเป็นห้องที่2ที่เราเข้ามาจะเห็นว่าห้องนี้ขนาด4 เมตร 50 คูณ 3 เมตรนะครับผมกว้างยาวขนาดนี้มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับอาจจะใช้ห้องนี้เป็นห้องทานข้าวหรือว่าห้องรับแขกก็ได้นะครับดีไซน์อยู่ที่ลูกค้าเลยโทนสีก็เหมือนห้องแรกที่เราไปชมกันก็คือเลือกสีอ่อนเพื่อให้ความเย็นตาแล้วก็รู้สึกไม่ร้อนมากนะครับผม มีการเดินน้ำเดินไฟเรียบร้อยเหมือนกันสำหรับห้องนี้ปูกระเบื้องพื้นเหมือนกันเลยนะครับผม ประตูห้องน้ำสามารถแยกเข้าเป็นส่วนของห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวตามผมมาชมห้องน้ำดีกว่าเชิญเลยครับ ส่วนของห้องน้ำห้องนี้นะครับผมจะเป็นห้องน้ำอีกส่วนหนึ่งที่คล้ายคลึงกับห้องแรกที่เราไปชมกันนะครับจะเห็นว่ามีสุขภัณฑ์เหมือนกันมีอ่างล้างมือมีชักโครกมีฝักบัวมีการกั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับแต่ที่สำคัญก็คือห้องนี้จะดีไซน์ที่ ประตู2ฝั่งของ2ห้องสามารถเชื่อมต่อกันได้เข้าอีกห้องหนึ่งไปทะลุอีกห้องหนึ่งได้เลยนะครับผม มีการเดินท่อน้ำลงไปในข้างล่างในบ่อบำบัดเนี่ยมีการเดินท่อฝังท่อไว้ในตัวบ้านเพื่อไม่ให้เห็นท่อครับมีการปิดกั้นเพื่อความสวยงามแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเลือกกระเบื้องได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สวยอยู่ครับสวยมากเดี๋ยวไปชมอีกห้องดีกว่า ครับพอเราเข้ามาห้องนี้นะครับผมจะขนาดเท่ากับห้องแรกที่เราไปชมกันก็คือ3 เมตรคูณ5 เมตร 50นะครับผมจะเห็นว่าห้องนี้สามารถใช้เป็นห้องนอนได้นะครับเป็นห้องนอนใหญ่ได้เลย มีการใช้สีเดียวกันทั้งบ้านเลยแต่ว่าที่สำคัญก็คือการปูกระเบื้องนะครับเลือกลายจะสังเกตว่าลายแต่ละห้องจะไม่เหมือนกันเลยซึ่งเป็นความต้องการของลูกค้าเราสามารถทำให้ได้หมดเลยนะครับ ประตูหน้าต่างระบายอากาศลูกค้าไม่ต้องติดตั้งอะไรให้มันมากเลยสำหรับการระบายอากาศนะครับ ครับส่วนตรงนี้จะเป็นระเบียงชั้น2นะครับผมกว้าง2 เมตรมีมานั่งให้ด้วยนะครับผม ซึ่งลูกค้าสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เลยในโซนนี้นะครับผมซึ่งลมเนี่ยมันโฟเข้ามาครับผมตลอดถ่ายเทตลอด เย็นมากครับเขาบอกซึ่งวัสดุผนังนี่ก็จะเป็น ไม้เชอร่านะครับไม้สำเร็จรูปนะครับแล้วก็ส่วนตัวฝ้าเพดานก็จะเป็นฝ้าเพดานฉาบเรียบนะครับ จะเห็นว่ามีการเก็บงานเรียบร้อยมีฉลุ ลายน้ำให้นะครับผมติดตั้งเพื่อความสวยงาม เนาะ สวยมากครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่ดีไซน์และแบบออกแบบมาเพื่อให้ได้ความต้องการของลูกค้านะครับผม ผมขอปักหมุดยกให้บ้านนี้เป็นบ้านน่าอยู่อีกหนึ่งหลังครับผม หากท่านใดสนใจบ้านสวยๆราคาไม่แพงสักหลังนะครับลองเข้าไปชมแบบบ้านได้ที่เว็บไซต์ Facebook นะครับผมหรือว่าช่องทางการติดต่อของบริษัทบ้านไทยโฮมได้เลยนะครับผมตามที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเป็นอย่างมากนะครับผมและโอกาสหน้าครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนกันติดตามรับชมได้ครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับ